สบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุกคูสุกคนเรื่องวันนี้ก็มาพบก,กับน้องเปินสาวอไทยคือเก้าเด้อทุกคนวันนี้เปินก็นตื่นแต่เช้าพี่น้องเลยตื่นมานึงาน่งข้าวนึ่งข้าวอะไรกัเปินวาว่าสิต้มข้าวเป๊กพี่น้องต้มข้าวใส่หม,มูกินก้อนสบไปหนึ่งพี่น้องเลยเข้าวซุกแล้วเฮากระสิต้มข้าวเป๊กันวเนาะพี่น้องวนะันนี้เฮากระสิมาเกมเคิงก่อนพี่น้องเกมเคิงทาบัดข้าวซุก มาซอยหมูซอยหมูแล้วก็ซอยพักค้าพี่น้องหมูซื้อมาเมื่อวานซื้อมาต้มใส่เส้น กับซิดหน่อยหนึ่งพี่น้องเลย <c oughs> ยังบ่ได้แต่งหน้าหน้าซีดหน่อยหนึง่งอ๋อมีกับบอกเขานี่นะมันต้องได้ใซตอุป,ปกรณนน์อล้ว เว่าฮัซีเฮ็ดสองเมนูบอพี่น่เพ็ดต้มคอเปะแลยจ้ะพัดพัดใส่พัดทขามีผักโขมกับผักกะล่ำมัน,อนอเอ๊ะผักกาดขาวข้าวใบมี่ถ้ามันบัสายกะเฮ็ดสองนี้เฮ็ดไปกินตอนเพลงเ, 2, เลงย้เพราะว่าตอนเพลงน่ะมาได้พักสมองเดียวบอปิโนอ่อาบน้ำถึงเข้ากะบ่ได,ด้หดสิผักหดบ่ได้หดเวลาสิผักก่อน,นเ,ออเดียวเอ้ยไปอีกจริง เลิกา12โมตอนเทน่ะ12โมงตรงมาเพื่อสิงฮอเทิรนกับประมาณ12โมง10ไปนาทีปราม,มางเข่ากับเบิร์แล้ว1โมงประมาณน1โมง1โมง4 5นาทีกับไปนะเพื่อสิงฮอ น,นี้ฮะก็เก็บพักซอยหมูแล้วแล้วพี่น้องมันกะเ้าสิีไส่ซอยเข้าพี่น้องเลยเข้าซุกพอดีเลยเว้เอยังไงนะ นึนงน่งข้าวบา่<ด>หลพี่น้องเลยเพราะว่าอิเมเพันกันนึ่งอยู่ลุมอันนี้เพันกันนึ่งอยู่เทอม์นกินกับแม่จิงมเทอเนข้าวหอมซึนใจ วันนี้อากาศบ่หนาวปานใดพี่น้องเอยอากาศพอดี ังทาโมโหนก่อนพี่น้องจะเรียนขึ้นแล้วตอนนี้ก็ชิหอดเจ็ดโมงล,ละไปกับบถทันใจเปิดตเตาแก๊สนะ้องนนตื่นทานใจก่อน เคียร์ทานกันผิวเข้าแล้วพี่น้องเลยกินมาาลีท่าใส่กับเบร์ทันใจ บรรยากาศตอนเช้ากับพี่น้องเลยนี่ยูคุณกระทงหน้าพี่น้องก็เหินน้องเปิลยูคุณก็มีเหินหลังหนึ่งน้องปลาูคุณยูคุณกระทงหน้า สิไปหานุเคิงเกมเคิงท่าก่อนพี่น้องถ้ามอเข้าสุกเข้าสุกแล้วเขาจังไปเอาเคิงเคง,ง,งเคงลงนุ่มเคิงแล้วแล้วพี่น้องเข้ากะสีมาเริ่มแต่งหน้าก็เลยบึงหมอบเปิดแต่งหน้าบอให้เบิ้งดอกแต่งแล้วจงค่อยเบิง้ง นี่แล้วพี่น้องเพิ่มปลาแดงหน่อยหนึ่ง,นงเนาะปลาแดงแตกต่างอย่างเลยเออจะแตกแตกต่างอยู่ปลาแดงหน่อยหนึ่งแลยจ้ะแกนสีชมพูหน่อยหนึ่งเดินเข้าไปเบิ่งโมเข้ากันก่อนพี่น้องเดินตกแล้วพี่น้องโองเคไมมหมจ้ะ <ena> ในขนอ

น้ำตานี่น่สูปแล้วพี่น,อน้องข้าไปกินกันเลยพี่น,อน้องพอดีก,กินอิ่มกะไปโรงเรียนกันเลย นี่น้อต้มขาเป๊ะรีมือน้องเปิ้ลเองเนอทุกคนมากินข้าวนากันเนอะมากินต้มขาเป๊ะแซ่บๆแซ่บอ,อือได้ต้องกินตัวน่ะ หลายพี่น้อง <c oughs> ตอนนี้ก็กิน,กนข้าวอิ่มแล้วทุกคนเกมเครื่องอิ่อย่างแล้วแล้วเฮาสิไปท่านิว่วอยู่ท่างพแล้วพี่น้องไว้นิ่วกำลังมาครับไปโรงเรียนกันเลย สำหรับคลิปนี้กระโจไปเพลงซำนีเดอร์ทุกคนฝากติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้เปินน้ลเนเดอร์พบกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบาย